ตอนนี้ก็เหลือกล่องสุดท้ายเลยใช่ไหมลูก
ครับ
ก็คือบ้านของธอร์เป็น
ต่อเลโก้ไปสิบห้าอันแล้ว
ใช่ลูก อันนี้ก็คือเหมือนกับ อี พี ที่สี่ อี พี สุดท้ายของ ชุดบ้านซุปเปอร์ฮีโร่เนาะ แกะเลยลูก
ข้างในของออเรนแมนมันมี
ดูสิ
แมทช็อปอะข้างในมันมีแค่สองอันเองอะ
เหรอลูก ไหนเนี่ยดูสิของธอร์เป็นไงบ้าง
ขายของสองอันเอง บ้านอะไร
ถุงใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
คือร้านอะไรอะ
ไหนลูก อันนั้นแหละธอร์ลูก เขียนว่าธอเฉยใช่
เอา
ใช่ลูก ไหนพ่อดูสิ ขอดูหน่อย อ๋อ เขียวเวอร์พูลแปลว่าอาวุธ ร้านขายอาวุธลูก ใช่ ไหน มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ชิ้นนะลูกนะ เดี๋ยวนะ นี่ไงสี่แบบ นี่คือสี่แบบนะครับ ที่อังเปาประกอบไป อังเปาประกอบไปแล้วสามแบบวันนี้จะเป็นแบบสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ย พ่อพ่อครับ เลโก้ใหม่
ไหนลูก
มีเลโก้ใหม่สองอันแล้ว
ตรงไหนลูก
ตั้งแต่คอมพิวเตอร์แล้วก็ประตู
โอเค ของใหม่เนาะ
นี่ไงพลังงานไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นสายฟ้าลูก เพราะว่าธอร์คือเทพเจ้าสายฟ้าลูก ก็เลยจะมีสายฟ้าเป็นสัญลักษณ์
เริ่มไปเลย
ป้ายหล่นแล้ว อ่ะ แกะเลยลูก เหมือนเดิม แยกสีก่อนลูก ค่อยๆแกะลูก เออ
โอ้เจ็บ
นั่นแหละเบาๆลูกเบาๆ
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
แยกสีก่อนเลยนะลูกนะ อันดับแรกนะ เพราะว่ารู้สึกว่าสีมันจะมืดๆ ทึมๆไปหมดเลย เลโก้เนี่ย
สีดำ
ใช่ สีไม่ค่อยสว่างลูก น่าจะประกอบยากอยู่ มองยากอย่างเงี้ย
เฮ้ยจะจบ
มีกระจกใสด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เลโก้เยอะมากเลยอ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดชิ้นน่ะ
เลโก้ใหม่สามอันแล้ว
ใช่ลูก อันนี้น่าจะรายละเอียดเยอะลูก เพราะเลโก้เยอะ
โล่งเลย จะรู้ว่ามันมีโค้งอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เขียนเทาเทา
ไหนลูก ค้อนธอร์เหรอ อ๋อครับลูก
ตีเน่
ครับ
พ่อพ่อครับรู้ไหมว่าสติกเกอร์รอยกระจกนี่คืออะไร
คืออะไรครับลูก
มันก็คือ มันก็คือรอยกระจก
อ๋อเรากระจกเนาะ
แต่ว่าตอนนี้มือปอไปโดนแล้ว
อ๋อครับ ไม่เป็นไรครับครับ
ช่วยด้วย
นี่นะครับ คือชิ้นส่วนเลโก้เยอะมากเลยนะครับ
เริ่มประกอบกันเลย
กล่องนี้ เลโก้เยอะจริงๆครับ
เริ่มประกอบ
ครับ กำลังเริ่มแล้วนะครับ พี่อั่งเปาตอนนี้ เริ่มประกอบจากฐาน ของร้านก่อนเลยนะครับ
ถูกไหมดูสิ
ถูกสิลูก มีคู่มืออยู่ ทำตามคู่มือเลย
ผิด
อ่ะผิดเหรอ
พ่อครับ
ครับลูก
มันมีนี้ด้วยที่ตั้งค้อน
อ๋อ ที่ตั้งเอาไว้โชว์ค้อนใช่ไหมลูก
แล้วก็โต๊ะปกติโต๊ะมันจะเป็นแบบมี จุดอันนึงใช่ไหมพ่อ
ครับลูก
แล้วก็มีไม้ตรงนี้
ครับ
อันนี้เป็นไม้ปกติเลย
อ๋อ ครับลูก
เป็นไม้ยื่นขึ้นมา
ครับ
เริ่มแรกประกอบ
ครับลูก ตอนนี้กำลังประกอบส่วนไหนอยู่ครับลูก
เหมือนเป็นโต๊ะ
อ๋อโต๊ะเนาะ
สีแดงไม่รู้คืออะไร
น่าจะเป็นพวกชิ้นส่วนภายในร้านชั้นหนึ่งใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ครับ
มันคืออะไรครับ
มัน เป็นอย่างเงี้ย ให้เดา
พ่อก็ว่าโต๊ะวางของ
ให้ทาย อืม
โต๊ะวางของในร้าน
ไม่น่าจะใช่นะ
เหรอ
โต๊ะจริงด้วย
แหมไม่เห็นไหมพอเดาถูก
ที่ตั้งโชว์
ที่ตั้งโชว์ใช่ไหมลูก
อ๋อ ที่หลอมเด็ก
เหรอครับ
ที่เป็นอันที่เป็นแท่งอ่ะ
อ๋อเอาไว้หลอมเหล็กใช่ไหมทำอาวุธใช่ไหมลูก
ครับ
เตาหลอมเหล็ก
ที่เอา ที่เอาไว้ทุบอ่ะ
ครับครับ
บาบถูก
ครับ
นี่ไง
อ๋อเป็นเหมือน ทั่งใช่ไหมลูก
ที่ซ่อม ที่ซ่อมเหล็ก
ที่ซ่อมเหล็กที่เอาไปตีเหล็กเนาะ
ไม่อ๋อที่ซ่อมอาวุธที่ทำอาวุธ
ถ้าชอบอาวุธนะครับลูก รูปสามไม่ใช่ไหมครับลูก
ครับ
เร็วเนาะ
ครับ เลือกสามเป็นคอปเตอร์
อ๋อเป็นเคาน์เตอร์ใช่ไหมลูก
ครับ
สี่แล้วนะครับตอนนี้
เอาแล้วกำแพงจะมาแล้วประตูเกือบมาแล้ว
กำลัง อ๋อกำลังประกอบชิ้นส่วนของกำแพงใช่ไหมลูก
ครับ
พอประกอบกำแพงเสร็จปุ๊บก็จะมาประกอบประตูด้านหน้าเนาะ
ครับ
ตาม step แล้วนะลูกเนาะตามคู่มือเลยใช่ไหมลูก
ครับ
เก่งมากครับลูก
อู อือ
เป็นไรลูกมันแข็งเหรอ
ครับ
นี่แหละของใหม่เพิ่งแกะกล่องเพิ่งแกะออกจากถุงเลยเนี่ย
จริงๆน่าจะเรียงตามนี้นะสไปเดอร์แมนกัปตันอเมริกา ธอร์ไอรอนแมนเจ๋งว่าจริงๆว่าข้ามเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเอาตามที่เราถนัดเพราะยังไงเราก็ต้องประกอบไปครบทุกกล่องอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเซตเนี่ยหนึ่งเซตมีสี่กล่องสี่แบบเรามีครบเลย
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนมันเป็นร้านขายอะไร
สไปเดอร์แมนน่าจะเป็นร้านขายชุดลูก และส่วนไอรอนแมนเนี่ยร้านขายหน้ากาก
กัปตันอเมริการ้านขายโล่
กัปตันอเมริการ้านขายโล่และส่วนธอร์ร้านขายอาวุธครบเลยสี่แบบสี่ร้าน
ลูกที่เจ็ด
รูปที่เจ็ดแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับมาดูฝีมือพี่อังเปากัน
เฮ้ยเสาไฟ
นี่เป็นประตูด้านหน้านะครับด้านหน้าของร้านนะครับ
ซึ่งเป็นประตูที่
เป็นไงลูก
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นเลโก้ลูกมันเป็นโมเดลลูกไม่เป็นไรลูกพวกนี้
เสาไฟจะมาแล้ว
เอาไว้เพื่อความสวยงาม
เพราะเสาไฟจะมาแล้ว
กำลังทำเสานะครับเสาหน้าร้านใช่ไหมลูก
ครับ
ตรงนี้นะครับใช่ไหมลูก
ครับ
นี่นะโอเคสองฝั่งนะ ครับอังเปากำลังประกอบเสาไฟเป็นเสาหน้าร้านนะครับใหญ่ๆเนี่ยสองสองต้น ประกอบอะไรอยู่ครับลูก
ตู
ประตูนะครับ
หลังคาประตู
หลังคาประตูอยู่นะครับตอนนี้
เอ๊ะ
แข็งใช่ไหมลูก
ปู
ใจเย็นๆค่อยๆประกอบให้มันลงล็อกลูก ไม่ต้องออกแรงเยอะหรอกนี่เจ็บ
เนี่ยมันต้องทำให้มันเข้าไปในนี้ได้
อ๋อเหรอครับลูก อ๋อมันมีลูกเล่นใช่ไหมลูกเลโก้พวกนี้
อ้าย สิบสองแล้ว
รูปที่สิบสองแล้วนะครับ
พ่อครับตลกอันนี้มากเลย
ตลกนะครับลูก
เสาเป็นกระจก
อ๋อ มันสวยใช่ไหมล่ะ
เนี่ยแล้วมันก็มีนี้ด้วยที่ยื่นออกมา
เหรอครับลูก นี่นะครับเรามาดูภายในร้านกันนะครับ มีแท่นโชว์ค้อนด้วยนะครับ
พอดีนะที่ปได้ยินเสียงของหล่น
สวยมากเลย นี่นะครับ ด้านข้างนี่เป็นด้านหน้าของร้านนะครับ นี่อีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูพี่อังเปาประกอบกันต่อนะครับ
สิบสามแล้ว
สิบสามแล้วนะครับ
เฮ้ยเราจะไปชั้นสองแล้วอ่ะ
ครับกำลังจะไปชั้นสองนะลูกเนาะ นี่นะครับ
แค่สิบสี่ได้ไป ก็ไปหน้าหนึ่งแล้ว
อ๋อครับผมจะเปลี่ยนหน้าแล้วนะครับ คู่มือหน้าแรกจะเสร็จแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ครึ่งทางแล้วครับ ตอนนี้
เยอะอยู่นะนิดนึง
ใช่เยอะนิดนึง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่นะครับ
อ๋อนี่ไงใช่ไหมใช่ไหม
ไหนลูก ใช่ลูกคือคอลูก
ดูนะ
เป็นไงครับ
โอ้นี่ไงวิธี
วิธีประกอบคอด้านบนใช่ไหมลูก
ครับ
อ่าไม่ยากยังไม่ยาก
กินไว้ประกอบเอง
ไม่เขามีสำเร็จรูปมา เราแค่มาเสียบเสียบตามเขาบอกเฉยๆลูก ง่ายอยู่
อ่ะเพราะว่าที่เลโก้ซุปเปอร์ฮีโร่ที่ง่ายที่สุดคือสไปเดอร์แมน
อันแรกใช่ไหมที่ประกอบใช่ไหมลูกดีนะ
ครับ
จับอันง่ายก่อนน่ะ เลยประกอบง่ายเลยสบายเลยใช่ไหมลูก
อือ
ถ้าเจออันยากๆก่อนเนี่ยโห เหนื่อยเลยล่ะ
สิบสี่แล้ว
สิบสี่แล้วนะครับ ก็แสดงว่าต้องไปคู่มือที่หน้าสองแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
เก่งมากเลยลูก
สิบสี่สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายของหน้าแรกนะครับ รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว แบบที่สี่ของเราบ้านซุปเปอร์ฮีโร่ มีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ลำโพงแปดชั้นดู
เหรอลูก
ลำโพงก่อนเนี่ย
ไม่ใช่มันเป็นหน้าต่างลูกหน้าต่างร้านลูกสวยงามดีออก
โอ้เสา นี่ไง
ใช่ใช่ลูก
มันเอาไว้ติด
ครับลูก
พ่อครับ
ครับลูก
ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้แล้วนะ ตอนนี้มันน่าจะสักประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วลูกเนาะใกล้แล้ว ตอนนี้เลโก้ก็เหลืออยู่เท่านี้แล้วนะครับนี่นะครับเลโก้ที่เหลือ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับตอนนี้
หน้าต่างหลุด
หน้าตาหลุดเลยลูกเหรอ
ก็ว่าเสียงอะไรก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
อ๋อครับลูก
อุ้ย มาทั้งอันเลย
หาค่อยๆประกอบลูก
มันไม่ยากเลยง่ายมาก
ครับลูก สิบเจ็ดแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้
อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยพอทำตั้งแต่ข้อนี้แล้ว
เหรอครับลูก ไม่ยากเท่าไหร่เนาะประกอบแบบราบรื่นอยู่นะวันนี้นะลูกเนาะ
อันนี้แค่ประกอบไปแค่สองอันเอง
เหรอครับ
ดีแล้วที่อันนี้เราประกอบนี้ก่อน
ครับลูก
แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้ว
สติ๊กเกอร์แล้วนะ
แล้วก็จะจกแล้ว
กระจกแล้วก็ติดแล้ว สวยแล้วลูก เหมือนในแบบเป๊ะเลย
แล้วก็ลำโพงก็หายไปแล้ว
ครับลูก
พ่อครับ
อะไรลูกสิบแปดเป็นอะไรลูก
สิบแปดพวกนี้เลย
เหรอครับ โอ้ไม่ยากไม่ยากอย่างนี้น่ะ
นี่แค่สิบแปดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นขอบสีฟ้าฟ้าไหม
ครับ ใช่แล้วลูก ไม่ยากเท่าไหร่ลูกสบายสบาย
ครับ อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไรที่ยากเลยอ่ะ
ครับลูกก็อังเปาประกอบบ่อยไงช่วงนี้ไงอังเปาก็ได้มีประสบการณ์
ง่ายๆอัน ง่ายๆหมดเลย
นี่ดีมากลูก
อืม อันที่ยากที่สุดคืออะไรอ่ะ
กัปตันอเมริกา
ใช่
ยากที่สุด
อันที่สอง
เพราะว่าเลโก้ตัวเล็กเยอะมากอันที่สองไอรอนแมน
ครับ ไม่ใช่อันที่สองอันที่สาม
อันที่สาม
อันที่สามคือโอลิมีน
อ๋อครับลูก
อันที่สองคือกัปตันอเมริกา
ครับลูก
คาเฟ่เราเรียกแล้ว
ไป
คาเฟ่ออกมา
รีบประกอบเถอะเดี๋ยวนกมาขอบออกมาก่อกวนต้องรีบประกอบ
ครับ พ่อครับ
ครับลูก
มันเหมือนห้าง
เหมือนห้างเหรอ
มันไม่ใช่ร้านขาย
มันจะสูงสูงใหญ่ๆใช่ไหมลูกเหมือนห้างใช่ไหม
ครับ
เพราะถ้าเป็นร้านเป็นบ้านเนี่ยมันจะไม่เตี้ยๆไม่สูงเท่านี้ใช่ไหมลูก
ตอนนี้ถึงสิบแปด
สิบแปดแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้
เอามาเอามา
ตอนนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่างเปากำลังเก็บรายละเอียดนะครับต่อไปก็จะไปประกอบประมาณส่วนส่วนดาดฟ้าใช่ไหมลูก
ครับ
เริ่มประกอบ
เก้าสิบสาม
การอ๋อครับลูกเริ่มประกอบส่วนดาดฟ้าเอ้ย ประกอบขวานตรงดาดฟ้าใช่ไหมลูก
ครับ แค่ถ้าอันนี้จบก็อีกสามอันน่ะ
ก็เสร็จแล้ว
ง่ายจังเลย
โอเคอ่ารีบประกอบเลยครับ
ไม่ใช่สามอัน สี่อัน
สี่อันเหรอโอเคครับลูก
เอ๊ะ
ใช่ไหมสี่อันถูกแล้วไงอันนี้
ห้าห้า
อ๋อห้าก็ห้าครับ
เก้าแล้วนะคะ
สิบเก้าแล้วนะครับตอนนี้
อีกสี่อัน
อีกสี่ลูกก็จะเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้จบ อันนี้จบ
ไหนลูก เหลือแค่นี้แล้วใช่ไหมลูก
ครับเท่านี้จบนะ
ครับ
จริงอันนี้ห้าอันเนาะ
สบายสบายเนาะอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่เลย
ครับ ดูดูดู ที่พอทำ
เล เลโก้ใกล้จะหมดแล้วนะครับตอนนี้
อ๋อดำลืมดูสีจำไม่ได้
ครับลูก สีดำจะเป็นส่วนฐานนะลูกเนาะฐานของที่วางขวานใหญ่เนาะ ใช่สีดำ
ไม่ใช่ขวาน
คืออะไรอ่ะ ขวานทองไง
ให้ทาย ไม่ใช่ขวาน
คืออะไรอ่ะค้อนธอร์เหรออ๋อ โอเคค้อนธอ
ทำไมพ่อถึง พูดเป็นขวานล่ะ
ก็แรกๆไงมันใช้ค้อนธอแล้ว ค้อนโยเนียเนี่ยมันพังก็เลยเอามาหลอใหม่เป็นขวานมีมีหลายภาคไงลูก
อ๋อ
ไล่เก็บรายละเอียด บนเพดานอยู่นะครับตอนนี้
ไปเร็วๆมาก
มาแบบเร็วๆเลยครับใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้พี่อังเปาเร่งมืออย่าเลยครับ
หมดแล้ว
ฮะ
ทำแค่นี้ไงหมดแล้ว
ต่อ ต่อไปก็รูปต่อไปลูก
สิบยี่สิบ
รูปที่ยี่สิบนะครับ
เฮ้ยอีกสี่อันแล้วนะ
ใกล้จบแล้วลูกนิดเดียวนิดเดียว
นี่
ครับ
แผลของลาเต้
อ๋อครับ
เออ
เลโก้ก็เหลือนิดเดียวแล้วนะครับตอนนี้
อ๋อ ใช้ปั๊ม
ไหนลูกตัวปั๊มลูกเหรอ
ไม่ใช่
มา ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับตอนนี้
เอามากองกันได้
เดี๋ยวเรามาประกอบ
เพราะเหลือนิดเดียว
ค้อนธอกันลูกค้อนยักษ์ บนเพดานร้าน พอประกอบค้อนปุ๊บเอาไปประกอบ พอประกอบเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไปรวมกับที่ร้านก็จะเสร็จเรียบร้อยครับลูก
พ่อครับ พ่อเกือบพูดว่าล้าง
เออพ่อพูดผิด
มาได้เวลาของ
ค้อนธอ
ถูกต้อง โอ้โห
อ้าวเริ่มประกอบค้อนธอแล้วนะครับตอนนี้
ปืด ปืด
เป็นไงลูกค้อนประกอบยากใช่ไหม
มันใส่ไม่ได้
เนี่ยลูก มันละเอียดมากเลยนะประกอบค้อนธอเนี่ย
พ่อออกแบบมันผิดไซส์
ไม่ผิดหรอกลองประกอบไปดีลูกพยายามหมุนให้เขาให้ให้ให้เข้าล็อกมันลูก
นี่คือขวาน
ไหนลูก ขวานธอไหนพ่อก็ดูหน่อยดิ พ่อก็ดูขวานธอหน่อย
แต่ว่ามันพลาดตรงหนึ่งสองอัน
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
พลาดตรงหนึ่งสองอัน
อ่ะลูกขวานธอ
พลาดสองอันแป๊บนึง
ครับลูก ทำไมลูกแก้ใหม่เลยลูกเหรอ
ครับ
อ๋อเก็บรายละเอียดให้มันเรียบร้อยใช่ไหมลูก
ครับ
เก่งมากลูก ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ใกล้เสร็จเต็มทีแล้วครับ พอเราประกอบขวานธอร์เสร็จเราก็เอาขวานธอร์เนี่ยมาประกอบตรงเพดานร้านเราก็จะเสร็จเรียบร้อยเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อีกนิดเดียวครับนี่ครับ กำลังประกอบไปนะครับตอนนี้ อันนี้ประกอบเป็นแท่นมันใช่ไหมลูก
ครับ
ปักลงแท่น แล้วก็เอาแท่นเนี่ยมาประกอบตรงเพดานเนาะ ตัดให้สวยๆ เหมือนในกล่องในรูปนะในรูปเลยนะเอาตัดให้เหมือนในรูปเลยนะลูก ปิดไว้ทำไมอ่ะลูก อ้าวเสร็จแล้วโอ้โหรอมานาน มีฝีมือกันนะเนี่ย เพราะว่าร้านของธอนี่สวยดีนะลูกนะ รายละเอียดก็เยอะดีด้วย
เก็บของก่อน
เก่งมากเลยลูกประกอบทั้งหมดสี่ล้านสี่แบบเสร็จ ประกอบสี่วันวันละแบบ
ไปสี่วันโอ้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
หลังจากที่เราต่อมาครบสี่แบบสี่ อี พี เดี๋ยวเราจะมี อี พี พิเศษใช่ไหมลูก
ห้า
อี พี ที่ห้าเป็น อี พี พิเศษคือเราจะมารีวิวบ้านของซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งสี่แบบ พร้อมกับเลโก้นะลูกนะเลโก้แบบ ของซุปเปอร์ฮีโร่ประจำแต่ละบ้านเลย เดี๋ยวเราคอยติดตามชม อี พี ห้ากันนะครับ อี พี พิเศษนะครับ
ยิบ ตกค่ะ